สวัสดีค่ะ แพรวนะคะจาก 66 property นะคะ วันนี้แพรวพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นบ้านเช่าค่ะที่อยู่ ในหมู่บ้านของ Impress ค่ะ อยู่ แม่ริมนะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติเปรมด้วยนะคะ เป็นบ้านหัวมุมนะคะ ที่มีพื้นที่ประมาณ 1 งานนะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 220 ตารางเมตรนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นลานจอดรถสามารถจอดรถได้ประมาณ 1 คันนะคะ แล้วก็สามารถจอดด้านหน้าบ้านได้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันนะคะ พอเข้ามาค่ะเราก็จะเจอกับตัวของห้องโถง ซึ่งเนี่ยจะเป็น dining table สามารถทำเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าเป็นโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น living area ค่ะ มีทีวีให้แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้นะคะ โซฟาก็จะเป็นขนาดใหญ่ค่ะ รองรับได้ประมาณ 3-4 คนเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะวางของ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนพื้นที่ใช้สอยค่ะ ซึ่งประตูก็จะมีประตูปิดกั้นเป็นม่านอย่างนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่รับประทานอาหาร ซึ่งเราสามารถ move โต๊ะได้ต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นประตูค่ะออกไปตรงสวนด้านนอก ซึ่งมีมุงลวดให้เรียบร้อย สวนก็เยอะนะคะ เป็นบ้านหัวมุมที่เงียบสงบมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำรับรองแขกนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนของห้องครัว ซึ่งมีประตูปิดให้นะคะ เวลาเราทำอาหารเราก็ปิดประตูไว้ จะใช้เป็นระบบแบบเตาแก๊สค่ะ แล้วตอนนี้จะเป็นฮูดดูดควันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ค่ะ เป็น2อ่างนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ built-in ค่ะ ให้เรียบร้อย ตรงนี้จะเป็น island มีที่เก็บของค่ะข้างๆ เยอะแยะเลยค่ะ โซนของบริเวณซักล้างเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ เครื่องซักผ้ามาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็โต๊ะอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือพร้อม ด้านนี้ก็จะมีประตูที่ออกไปด้านนอกข้างบ้านเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นสวนด้านนอก แล้วเราก็สามารถเวลาถ้าเราจะทำอาหารกลิ่นแรง หรือว่าเราอาจจะใช้ของแบบว่าวางของเยอะแยะค่ะ ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นด้านนอกของตัวบ้านนะคะ เราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้าง บนของบ้านนะคะ บ้านนี้มีอายุประมาณ 10 กว่าปีได้แล้วค่ะ แต่ว่าเขาก็ยัง maintenance แล้วก็ดูแลให้สภาพบ้านยังดูดีแล้วก็พร้อมที่จะเข้าอยู่นะคะ ฝั่งนี้ค่ะเป็น1ห้องนอนจะอยู่ด้านนี้ ที่มาพร้อมกับ ห้องน้ำในตัวนะคะ จะมีตู้เสื้อผ้าให้พบ ครบเลย โซนนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ เขาก็จะเป็น แบ่งแยกระหว่าง พื้นต่างระดับที่สำคัญจะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นเรียบร้อยค่ะ มาด้านนี้นะคะก็จะมาโผล่อีกห้องหนึ่งนะคะ จะเป็น sharing bathroom นะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กค่ะสำหรับ เป็น ลูกหรือว่าเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถมีห้องส่วนตัว แล้วก็ทุกห้องเนี่ยจะมีเครื่องปรับอากาศให้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องนึงค่ะ ที่คล้ายๆกับ master bedroom เหมือนกันนะคะ ก็จะใหญ่พอสมควรค่ะ เตียง king size ค่ะ จะเห็นวิวข้างนอกนะคะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำก็จะตกแต่งสไตล์ต่างกัน แต่เขาก็แบ่งแยกระหว่าง wet zone กับ dry zone เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ห้องนี้เราสามารถเปิดไปทะลุกับตัวระเบียงของบ้านได้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ private zone ค่ะ ของส่วนตัวอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สนามหญ้าค่ะ ข้างหน้าบ้าน ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาเช่าอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ ต่อเดือนค่ะสำหรับสัญญารายปีนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ อยู่ที่แม่ริมนะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนหลายแห่งเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเรามาได้ที่ 66 property นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ